สวนทุเรียนสวยๆอีกสวนหนึ่งของเมืองอุบลนะครับ ของคุณพ่อขันชัยคณะพันธ์ นะครับ หรือว่าพ่อสร้าง
ปลูกมันปีนั้นมันเป็นเชื้อรา
ครับ
นี่สิบไร่ได้ได้มันสิบกว่าตัน ลำมันนี่งามงามใส่ขี้ไก่หลายละมันผลสุดท้ายมันเป็นเชื้อราในดิน มาตอนเขาสิขุดแต่เวลาไถเนี่ยมันสิล่มมันสิเน่าไปเบิดหัวมันนั่น สิบไร่เคยได้แปดสิบเก้าสิบตันเนี่ยเหลือได้หกตันเจ็ดตัน ก็เลยพลิกไปพลิกมาก็เลยไม่ความคิดว่าปลูกพืชยืนต้นดีกว่ามั้งว่ะสิบไร่
สิบไร่
สามงาน
ครับผม อันปลูกจักต้นครับพ่อ
สองร้อยหก หกสิบสองร้อยหกสิบสี่ต้นแต่ว่าตายไปแล้วล่ะสามสี่ต้นละ
สองร้อยหก ครับทุเรียนอายุจักปีครับพ่อ
ว่ายมันจะเข้าปีที่หกได้นี่ปีที่ห้า
โอ้
ปีปีห้าปีหกเดี๋ยวละปีทุเรียนหาปีกว่า
ครับ
ก็ได้ไปเอาไอ้พันธุ์มันอยู่จันทร์แต่มาเบียละสี่สิบห้าบาท เอามาซ้ำไปห้าเดือนหกเดือน แต่ต้นมันสูงกว่าประมาณแป้งแอวนี่ถ้ามันบานเท่าเสมอกับประมาณต้นละสามร้อย เออจะเอามาปลูกปลูกอาศัยน้ำบาดาน้ำสางที่เขาเคยปลูกบงฮุงมาก่อน เออก็ได้ปลูกไปก็เอากล้วยนำว่ากล้วยหอมเขานี่กล้วยไข่ ปลูกเห็ดหอม น้ำก็ให้กินกินก็ให้เพิ่นกินสม่ำเสมอ เออปุ๋ยก็ให้ต้องให้อ่อนๆให้กินหลายบ่ได้เออต้นทุเรียนน้อยเขาก็ต้องให้มือ มือหนึ่งเปียกๆแล้วก็สองสามมือก็มาให้อีกเทื่อนึงทุกมื้อนี้มันลองเฮ็ดเป็นสองสเต็ป ไอ้คันสีบักทุเรียนทั้งเบิดมันมีอยู่สี่ไอ้แปดแถว สี่แถวนี่พอ โสบสาร
โศกสารบ่พ่อ
เออโสบ
คือคือหยังครับ
สารแพคโควิดไอสารแพคโคสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทดลองเบิ่งว่าใส่ หาขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร ลองทดสอบบางสี่แถวอีกสี่แถวเนี่ยบ่ได้ทดสอบไอ้ปล่อยไปธรรมชาติ เออให้แปดยี่สิบสี่แล้วก็
กระดกได้ครับ
รดน้ำให้สะสมอาหารมัน ใบหนึ่งใบสองใบสามนะก็ สะสมอาหารเต็มนี่ก็คือหยุดน้ำเลย ทำให้มันเกลียด
ผลเป็นยังไงครับพ่อระหว่างอัน
ผลระวางผลออกมาแล้วชัดเจนที่สุด
ครับคือ
คือตัวโสบสารนี่ติดดีกว่ากัน
โอ้
ตัวนี้มันสิติดดีกว่ากันไอ้ซึมม้วนนั่นบ่ติดสลัดออกไปเบิดพอแปดยี่สิบสี่ก้อนแล้วก็โสบสารโสบสารคือหมายก็ใบเพศสละ
ครับ
ถ้าโสบเขาใส่ปุ๋ยแปดยี่สิบสี่ไปแล้ว ใบมันอ่อนๆใบมันคล้ายๆกับใบตองกล้วย นี่แหละใบกำลังสิกลางแน่บ่กลางแน่ กระเสียดเข้าใบมันผสมน้ำสองร้อยลิตรกระเสียดทั้งใบ
ฉีดเข้าใบมัน
เสียดทั้งใบให้เปียก แล้วก็ยุดเลยบาดนี้ก็ ให้น้ำเบาๆยุดน้ำประมาณจัก เจ็ดถึงสิบห้ามื้อพู้นแล้วกาว่าใบมันเหงาเอาก็มาสูบๆน้อยนึงสักน้ำอาหารมันขึ้นมาอีกโอบสารมันเป็นลาดสารถ้าลาดสารมันต้องใส่หลายกว่าหันเออโสบโสบสาร
ครับโสบสาร เอาพ่อใส่จังไดอ่าสมสมมุติพ่อเวลาพ่อผสมผสมถังใหญ่เลยบ่ครับ
แต่ว่า เออถังสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรพ่อใส่จักกำครับ
เออ ไอสารมันเป็นสารผงพอมาไอ สารแพโค
ครับ
แพโคสิบห้าเปอร์เซ็นต์พอเอามาลาดชมพู่นะลาดชมพู่ลูกรอบมึงจากสี่แถวเบิดประมาณสองถังถังละห้าขีด ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับ
ฉีดใบให้เปียก ใบกำลังสีเขียวๆกำลังสีสะสมอาหารแล้วแล้วก็สีดใบกำลังสีกลางใบเขียวอ่อนใบอ่อนว่าสันเถาะ
คือน้ำสองร้อยลิตรนี่เขาใส่หาขีด
ห้าขีด
ครับผม